ไปเจอ
ขนขึ้นรถ
จุดใต้ตะบอก
จะเอาไปขาย
บอกไม่เอา
หวีละเท่าไหร่ดีเอาไปขายเนี่ยยี่สิบสามสิบ
สามสิบ ไม่เขาเอาเขาเอาคนเดียวแสนหนึ่งที่เหลือก็ให้เจโต๊ด
นะ
แล้วให้เจโต๊ดมาแบ่ง
สามสิบกำลังดีเนาะขนาดนี้เนาะ
มีกี่คนถามว่าทำถูกไหม
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า วันนี้ผมก็อยู่ที่สวนที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีที่สวนเพื่อนบ้านกันเนี่ยนะครับเขาก็มีกล้วยกล้วยน้ำว้า โอ้กล้วยเขาใหญ่เลยอะนะกล้วยเขา ใหญ่มาก กล้วยน้ำว้าใช่ไหมครับเนี่ย นี่เป็นหน่อแรกหรือหน่อหน่อ ปลูกครั้งแรกเลยใช่ไหม
ปลูกต้นอ่าต้นแรก
เออนี่คือต้นแรก
อ่าครับ
อันนี้คือลูกๆมัน
ครับนอมันนอใหม่
โอ้ แล้วลูกๆมันนี่เราจะเอาไว้กี่ต้นเนี่ย
ก็ประมาณ
เอาไว้หมด
สี่ห้าต้นต้องตัด
เอาไว้สี่ห้าต้น
ครับ
อ๋อ
ตัดออก
นี่มันปลูกกี่ กี่เดือนกี่ปีมันถึงได้ได้เครือ
น่าจะเจ็ดเดือนน่ะ
เจ็ด ไม่ถึงปี
เดือนค่ะ
ก็ปลูกตอนต้นฝน พอมาต้นฝนอีก ปีหนึ่งก็ฟันได้
ใช่ค่ะ
นะอ่ะมาดูเลยนี่โอ้โหลูกเขาเบลเลอร์ตะเถนเนี่ยโอ้โหใหญ่มากนี่รู้ไหมว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยมีแฟนคลับผมเขาโทรมาจากเขาคอมเมนต์มาจากเนเธอร์แลนด์อ่ะหรือแถวสวีเดนอ่ะ หวีละพันห้านะที่นู่นอ่ะ บ้านเรานี่หวีเท่าไหร่เนี่ยส่งเนี่ย
โอ้ยดีเด้อกันเองก็สิบห้าบาทยี่สิบบาท
โอ้
เต็มที่แล้ว
หวีละไม่กี่บาทเองนะโอ้ที่ถ้าไปถึงเนเธอร์แลนด์เนี่ยหวีละพันห้าเขาบอก เอออ่ะอ่ะเราจะสาธิตว่าเวลาเราจะฟันกล้วยเนี่ยเราทำไงมั่งเนี่ยต้นต้นมันสูงประมาณกี่เมตรเนี่ยหนึ่งสองประมาณสี่เมตรนะอ่ะอ่ะลองฟันดูสิทำยังไงไม่ให้มัน มันมาทับเราแล้วมันไม่หักอ่ะอ่า นี่โหลูกมันใหญ่มาก นะ เอาเป็นว่าคนไทยได้กินกล้วยถูกอะเนาะคนต่างประเทศที่เขากินกล้วยแพง
โอ้ยคนไทยไปกินกล้วยถูกไปซื้อตามตลาดยี่สิบสามสิบก็ว่าแพง
<laughs> อ่ะต้องฟันฟันตรงนี้เลยเหรออ่าอ่าฟันอย่างนี้นะ
ไปขายตรงไหว
เออ
สามสิบบาทสามสิบบาทไม่แพง
แล้วมันจะให้มันล้มไปทางไหนเนี่ย
ไปทางคุณเลย
อ๋อล้มมาทางผมเนี่ยนะอ้าวเออ
นายระวังนะนาย
อ๋อ <laughs> นี่ครับ มันจะล้มมาทับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
คงไม่ต้องจะคิดแล้วล่ะ
อ่ามันจะมันจะทับเรา <laughs> ครับ อ่า นี่เขาก็มีต้องโน้มมันอย่างนี้นะ อ่า
ฟันอีก
นี่ครับมันจะมาทับคนคนฟันตายไหมเนี่ยฮะ <laughs> โอ้โหมันใหญ่จริงอะครับ นี่
ไม่ได้เอามีดยาวมา
ชายชายเครือไม่มีที่จับเลย
อ้าวเอาต้องช่วยกันแล้วต้องช่วยกันแล้วเดี๋ยวมันทิ่มดินเออเดี๋ยวมันทิ่มดิน <laughs> มันทิ่มดินเนี่ยเดี๋ยวมันหักเดี๋ยวกล้วยหัก อ๋อ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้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 เอาแล้วเดี๋ยวมันไม่ทิ่มดินเหรอทิ่มดินโอ้ยเอานี่รับทันนะโอ้น้ำอะไรนะมันไหลมาน้ำยางกล้วยปะนะ
น้ำกล้วยค่ะไม่ใช่น้ำน้ำ
ไม่ น้ำ
อ๋อ
ที่อยู่
ที่ค้าง
น้ำที่มันค้างอยู่
น้ำฝนนะคะ
อ้าวเรียบร้อยหนึ่งเครือ เครือนี้โอ้โหลูกมันใหญ่มากมันประมาณกี่หวีเนี่ย
กี่หวีไม่รู้
กี่หวีเคยนับไหมนี่ครับ
ห้าหวีสิบหวี
สิบกว่าหวีครับ
สิบกว่าหวีหนึ่งหวีมีประมาณกี่ลูกเนี่ย เอ่อ สองสี่หกแปดสิบโอ้นับไม่ถ้วนเลยเอาเป็นว่ามันเยอะก็แล้วกันเนี่ยใหญ่มากครับหนึ่งเครือผ่านไปเมื่อตัดเสร็จแล้วนี่ต้นเก่ามันทำไงเนี่ย
ฟันทิ้งค่ะ
ฟันทิ้งนะโอ้โหแข็งแรงมากนะชาวสวนกล้วยนี่ต้องแข็งแรง ครับ ช่วยกันทำมาหากินสามีภรรยา
เราต้อง เราไม่ฟันจนต่ำเกินไง
แล้วไอ้พวกหน่อที่มันขึ้นใหม่นี่ต้องฟันมันทิ้งไหมเนี่ย
ค่ะถ้ามันเยอะเกินก็ต้องฟันทิ้งค่ะ
ถ้ามันเกินมันเยอะเกินต้องเอา
ต้องฟันทิ้ง
เอาออก
อ๋อต้องฟันทิ้งนะ
เอาเหลือประมาณ
อันนี้เออคือเราปลูกกล้วยเนี่ยเพื่อไว้รอสวนใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเราปลูกอะไรแซมไหมเนี่ย
ค่ะเพราะว่ามีพริกมีส้มโอ
ส้มโอ
มีพริกมีเงาะ
โอ้มีพริก
มีทุเรียนค่ะทุเรียนมี
มีเงาะ โอ้ก็ปลูกไว้เยอะแยะเลยนะครับ
สวนผสม
มะละกอสวนผสม
สวนผสม แถวนี้ดินดีนะครับเนี่ย
ดินดีแถวเนี้ย
โอ้แถวนี้ดินดีมามาดูฟันอีกเครือนึงนี่โอ้โหแม้แต่ละลูกนี่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ดินดีมากเลย
เนี่ยดูสิ โอ้โห นี่ ทำยังไงไม่ให้มันโค้งลงมาแล้วไม่ถึงดิน พอดีดินอ่ะอ่ะ อ่าดึงลงมา นี่ โอ้โห ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลยนะ ไม่ต้องพ่นยาไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมกล้วยเนี่ย
ใช่ค่ะไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องเลย
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ธรรมชาติ
อืม แล้วเราดูยังไงว่ากล้วยมันแก่
ตูเนี่ยเหลี่ยมมันเนี่ย
เหลี่ยมไม่มี
ครับเหลี่ยมมันจะลบ
เหลี่ยมลูกมันไม่มีเลื่อมๆกลมๆอย่างนี้เลย
อ่ามันจะกลมเลยแล้วก็
อ๋อมันกลมอย่างนี้นะนี่แก่จัดเลยนะเนี่ย
เนี่ยแกจัด
อันอันนี้อันนี้อย่างยังไม่แก่ก็จะดูอย่างนี้
อ๋ออันนี้ถ้ายังไม่แก่นี่นะ
ใช่ค่ะอันนี้มันแก่แล้ว
อ๋อ อ๋อ คุ้มไหมเนี่ยปลูกอย่างเงี้ย
คุ้มค่ะ
คุ้มนะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าคนไทยก็ช่วยกันกินกล้วยหน่อย
ค่ะ
นี่ถ้าเกิดอยากได้กล้วยจากสวนอะไรมาซื้อแถวนี้แหละครับอำเภอโป่งน้ำร้อนมาที่สวนคุณอะไรเนี่ย
คุณอาทรศิลาลักษณ์
อาทร
ศิลาลักษณ์
ศิลาลักษณ์จะได้กล้วยคุณภาพดีราคาไม่แพง นะแล้วก็เอาไปกิน นะครับหรือซื้อผมต่อก็ได้เนี่ยผมจะซื้อไปขาย เออเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมันไปเลาะเลาะดูที่ว่าจะไปขายหวีแล้วเท่าไหร่อ่า แต่ที่ตลาดเขาขายกันหวีเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ตลาดทับไซเนี่ยเขาขายกันหวีเท่าไหร่กล้วยสุก
มีเท่าไหร่วะพี่ <laughs> ไม่
ไม่รู้เลยไม่เคยเป็น
ไม่ได้ซื้ออ่ะ
เออเพราะเราไม่เคยซื้อกล้วยกินใช่ไหมปลูกกินเอง
สวนกล้วย
เออ หวีละยี่สิบสามสิบ ประมาณนั้น แต่ว่าจากสวนนี่ก็ประมาณหวีละสิบบาท นะครับ
เนี่ยพี่อันนี้ได้แล้วพี่
เอออันนี้ก็ใหญ่เนี่ยโอ้ย มีแต่ใหญ่ๆ นะทมทมนะ
ชม
เออกล้วยนี่ภาษากัมพูชาว่าอะไรอะรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่า กล้วยทมทม
แต่ชมชมเพราะว่าใหญ่
<laughs> อ่าเออ กล้วยทมทม โอ้ โอ้แต่ใหญ่จริงๆอะ กล้วยน้ำว้าครับ คนที่เนเธอร์แลนด์หรือทางสแกนดิเนเวียทางยุโรปต้องอิจฉาคนไทยมากเลยเพราะว่ามันกล้วยมันลูกใหญ่แล้วก็ราคาไม่แพงไงแถวโน้นนะเขาราคาแพงอืม บ้านเรา ราคาไม่แพงนี่ส่งไปจีนนะกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าเนี่ยส่งไปจีนเยอะเลยเพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ่อผลไม้เนี่ย มันส่งไปจีนโดยผ่านทางกัมพูชาไอ้ทางผ่านตรง ทางเวียงจันทร์อะไปทางเวียงจันทร์มันมีรถไฟความเร็วสูงอะมาถึงเวียงจันทร์ นะ นี่ครบ อีกหนึ่งเครือ
วางไว้ก่อนนะคะ
อ่าวางไว้ก่อน อ่าไปตัดต่อ นี่ครับสวนกล้วย
สาม
แถวนี้วิวสวยมากเลยครับมีทิวทัศน์วิวเขาสอยดาว เอ่อถ้าใครอยากได้ที่ดินนะแถวนี้เขามีแบ่งขายนะ มาติดต่อผมได้เลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นนายหน้าขายที่ดินแถวนี้ ไร่ละเท่าไหร่เนี่ยแถวนี้เขาขายกันไร่ละกี่แสน ฮะ
แสนห้าแสน
หกแสนเป็นเป็นโฉนดก็แล้วแต่
แสน แล้วแต่ จ้ะ
เนาะเป็นโฉนดเพราะว่าสำคัญคือดินดีมากเนี่ยปลูกกล้วยนี่ไม่ต้องใส่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยค่ะ ปลูกแล้วก็ให้น้ำพอเขานั่นเติบโต
มีแต่ น้ำก็เทวดาให้
ค่ะ
เอ่อ
ช่วงเล็ก
ดินก็เทวดา <laughs> เทวดาให้ <laughs> คือธรรมชาติเลยอ่ะเออ ฝนเนี่ยฝนคลืนคลืนคลืนอยู่เนี่ยนะครับ
ๆก็ยังลุ้นอยู่นะว่าจะตกไม่ตก
อ่าตกแน่นอนวันนี้นะครับก็ใครอยากได้ที่ดินก็ติดต่อผมเข้ามานะเดี๋ยวจะเป็นนายหน้าขายที่ดินแถวนี้อยู่ติดกับที่ผมติดติดกับพี่พี่อะไรนะเนี่ย คุณพี่อาทรนะนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละมีที่แบ่งขาย นะใครที่อยู่ต่างประเทศนะอยากมีที่เป็นโฉนดนะครับแล้วก็มีถนนมีน้ำมีไฟมีที่ดินมี บรรยากาศอากาศที่นี่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีแต่ว่ากลางวันร้อนนะที่นี่ร้อน <laughs> ก็เดือนเมษายนนี่ที่ไหนก็ร้อนอ่ะ
เพราะว่าร้อนละอุ
<laughs> เอาเป็นว่ากลางคืนเย็นนะแถวนี้ไม่ต้องเปลืองไฟเยอะกลางคืนไม่ต้องติดแอร์นะเย็นเย็นสบายเอาไหนได้กี่เครือละ
สี่แล้วค่ะ
อ่าเอาอีกเอาอีกเอาอีกหาอีกเอาอีกเนี่ยเอาให้หมดสวนเลยดูที่ได้จากร้อยเครือไหม เอารถบรรทุกมาในวันนี้จะซื้อไปขายเออจะไปเอาไปแบ่งคนเมืองชลกินเขาจะได้กินกล้วยราคาถูกอ่ะ เออ เพราะว่านี่ เดินชมสวนกล้วยนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงาม
อันนี้มะละกอ
โอ้มะละกอเขาก็ลูกใหญ่นะเนี่ยนี่พันธุ์อะไรเนี่ย
พัน อ่าแก้วกลางดง
แก้วกลางดงโอ้โหนี่เห็นไหมนี่ไปตำส้มตำนี่สุดยอดเลยเนี่ย นี่ก็เทวดาเลี้ยงเกือบทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ปุ๋ยเป๋ยไม่ต้องใส่นะนี่ออกลูกดกมาก นะทุเรียนก็โอเคนั่นน่ะ นี่เครือนี้ก็แก่แล้วนี่ถ้ามันจะสั้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรมั้ง นั่นน่ะแก่อย่างลูกยังไม่กลม
ยังไม่เต็ม
อ๋อยังไม่เต็มนะอู้เราต้องขายแบบคุณภาพนะต้องแก่ แต่ถ้าจะส่งออกนอกนี่เอาแก่จัดไม่ดีนะมันไปสุกกลางทาง
ใช่ค่ะ
เออ เขาไม่เอาแก่จัดถ้าจะส่งไปจีนไป ต่างประเทศเนี่ย ต้องเอาแก่ไม่จัด แต่ถ้าคนไทยกินเองก็เอาแก่จัดๆ เอาไปสองวันสุกเลย โอ้ เดี๋ยวก่อนจะไปดูตัดกล้วยไปต่อผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิว ตรงนี้จะมองเห็นเขาสอยดาว สวยงาม เนี่ยครับโอ้เนี่ยนี่กล้วยมันยังไม่ได้ที่ไง นี่มันยังไม่ได้ที่ นี่เขาก็ปลูกลำไย มะพร้าวเป็นสวนผสมนี่ครับท่านผู้ชม วิวสวยทีเดียว เนี่ยเขาสอยดาวอยู่ด้านหน้านั่นนะครับ ฟ้าสวย ดินดี ครับ นี่สวนกล้วย อ่ะเครือเครือนี้ก็ใหญ่มากครับเนี่ยเครือสุดท้ายแล้วล่ะอ่ะอ่ะโอ้โหแต่ละเครือละเครือ แต่เครือนี้เหมือน บางลูกรีบเนาะเพราะว่ามันน้ำอาจจะแบบมามาแก่ตอนช่วงแล้ง อืม โอ้ ลูกมันเลยรีบ โอ้ แถบนี้ขุดน้ำบาดาลเจอไหมครับ
เขา ก็
ขุดได้นะ
ครับ
อ๋อ คือนอกจากน้ำฝนธรรมชาติแล้วก็น้ำบาดาลแต่น้ำลำธารมันอยู่ไกลใช่ไหมพี่แต่แต่แต่น้ำประปามาถึงใช่ไหม
ไกลครับ น้ำปลามาถึง
เออน้ำประปามาถึงไฟมาถึงนะ ก็โอเคแหละ ครับมีเสาไฟ มีสวนลำไย มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม คือจริงๆอะที่ดินอาจจะราคาไม่เท่าไหร่แต่ราคาวิวมันแพง <laughs> ราคาวิวเป็นล้าน <laughs> ที่ดินราคาเป็นแสนแต่วิวเป็นล้าน ดูวิธีการเลาะกล้วยนี่ประการที่หนึ่งเขาต้องมีมีดงองอนี่มีดมันต้องงองอแบบนี้นี่มันมีดมันจะเป็นมีดเลาะกล้วยโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อนี่ก็สอดเข้าไปอย่างนี้มันก็จะไม่โดนลูกกล้วยนะแชบ แชบ เออหลุดออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็หั่นทิ้ง
แอลเป็นพี่น้องกับเจ้าของที่ที่พี่สาว
อืม นี่เอาแบบนี้เลย
แอลไม่ได้เป็น
อ๋อ
เจ้าของที่
คือถ้าเป็นโบราณนี่เขาจะแบบแงะแงะเอาฉีกฉีกเอาใช่ไหมตอนนี้มันเมื่อก่อนเขายังไม่มีมีดโค้งๆแบบนี้อะเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ก็เออมีมีดโค้งๆแล้วก็เออก็ได้แบบนี้เออ
เขาไปนอกแล้ว
นี่ครับ เลาะแล้วก็ปล่อยให้ยางมันเสด็จก่อนมันมีมดขึ้นเนี่ยแสดงว่ามัน
เออ
ออร์แกนิกจริงๆนะครับเนี่ยนะไม่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงมดมดเต็มเลย เอาเป็นว่า นี่ คุณพี่ลองนับสิครับคุณพี่ตาเถนเนี่ยเจ้าของสวนเขาชื่อตาเถนเออ หวีหนึ่งมีกี่ลูกอ่ะ
เป็นญาติเป็นทางยาย
ลองเอาลองนับดิ
อ่าเนี่ยผมนับเองก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
น้องเขา
ยี่สิบสองลูกโอ้โห หวีหนึ่งยี่สิบลูกอะเฉลี่ยโดย
ป้าสาวเป็นพี่คนโตคนที่สองป้าแมว
ยี่สิบลูกโอ้ย ยี่สิบลูก
คนที่สามตาเถนคนที่สี่ยายโต๊ด
สิบบาท ยี่สิบลูกสิบบาทลูกละห้าสิบตังค์เหรอ
ยายแก้วเราก็มองผิดตาเถน
<laughs> เนี่ยลูกละห้าสิบตังค์เขาบอกว่าที่ต่างประเทศนะหวีอย่างเงี้ยพันกว่าบาท <laughs> โอเคนะ กินกล้วยเดี๋ยวผมจะไปขายต่ออืม ครับ
คุย
นี่ก็
ทีนี้
ไปเจอ
ขนขึ้นรถ
คุยแล้วทีนี้
สุดท้ายตะบอกไปเจอเดียวกันบอกไม่เอา
จะเอาไปขาย หวีละเท่าไหร่ดีเอาไปขายเนี่ย
เป็นแอลนะแอลจะไม่พูดอย่างนั้นหรอกจะบอก
ยี่สิบสามสิบ
ไม่เขาเอาเขาเอาคนเดียวแสนหนึ่งที่เหลือก็ให้เจ๊โต๊ด
นะ
แล้วให้เจ๊โต๊ดมาแบ่งทางนี้
สามสิบกำลังดีเนาะขนาดนี้เนาะ
มีกี่คนถามมาทำถูกไหม
อืม
ไม่รู้
นี่
ก็เลยบอกงั้นป้าแต๋วเอางี้ละกัน
เดี๋ยวก็สุกแล้ว
หนูไม่เอาละป้าแต๋วจะขายใครก็ขายไปเลยหนูไม่เอา